สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่าเขาฝากอะไรถึงคุณ ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นราศีคุณหรือราศีเขาได้นะคะ ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างไม่เป็นไรนะคะ ดูผ่านๆนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีมิถุนนะคะ แม่หมออาจจะพูดไม่ค่อยเหมือนปกตินะคะ เพราะว่าลิ้นเป็นแผลนิดนึงนะคะ ราศีกันนะคะ ราศีตุลนะคะ ราศีกรกฎนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ค่ะมาดูพลังงานกันนะคะว่าสิ่งที่เขาฝากบอกถึงคุณนะคะ คืออะไรนะคะ Five of Cups Five of Swords Ten of Wands Eight of Cups Four of Cups สิ่งที่เขาอยากฝากบอกมาถึงคุณนะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะ มีความขัดแย้งกันนะคะ Five of Swords นะคะ แต่เขารู้สึกเสียใจนะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ มี มีความเสียใจนะคะ เหมือนมีน้ำตานะคะ ห้าถ้วยนะคะ เขาเศร้าใจนะคะ กับสิ่งที่ผ่านมานะคะ ดูสีหน้าเขานะคะ เขาอาจจะรู้สึกผิดนะคะ กับเรื่องราวที่ผ่านมา เขาอาจจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีอุปสรรคนะคะ มันมีความยากลำบากนะคะ เหมือนเขาก็คิดถึงเรื่องของเรื่องของคุณนะคะ วนไปวนมาอยู่ในหัวของเขานะคะ ไม่สามารถลบเลือนออกจากความคิดของเขาได้นะคะ Eight of Cups นะคะ คุณยังคงเป็นความรักที่อยู่ในใจของเขานะคะ ที่เขาไม่เคยลืมนะคะ อาจจะเป็นรักเดียวที่ฝังแน่นอยู่ในหัวใจของเขานะคะ สี่ถ้วยนะคะ เหมือนเขายังคงกอดเก็บความรู้สึกที่มีต่อคุณเอาไว้นะคะ ถึงแม้จะมีผู้คนมายื่นความรักความปรารถนาดีให้กับเขานะคะ แต่เขาก็ไม่สนใจนะคะ เพราะว่าในใจเขายังมีถ้วยหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในหัวใจเขานะคะ ถ้วยนั้นก็คือ Eight of Cups ใบนี้นะคะ ใบที่ที่เขายังมีอยู่ในหัวใจนะคะ นั่นก็คือความรักที่เขามีให้คุณนะคะค่ะอาจจะมีเสียงบ้างนะคะ พอดีไฟมันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ King of Pentacles นะคะ Four of Swords Judgment Nine of Pentacles Two of Cups เขาอยากฝากบอกมาถึงคุณนะคะว่าถึงแม้ตอนนี้เขาอาจจะเงียบใส่คุณนะคะ Four of Swords นะคะ อาจจะไม่ได้พูดคุยหรือว่าติดติดต่อกับคุณแล้วนะคะ แต่ว่าภายในใจนะคะ ภายในใจของเขาเขายังคงมีความมั่นคงกับคุณนะคะ King of Pentacles นะคะ กับ Nine of Pentacles นะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ติดติดต่อพูดคุยกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ เขามีความมั่นคงกับคุณ เขาอาจจะแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ แอบส่องคุณแบบเงียบๆนะคะ โดยที่ไม่แสดงตัวตนนะคะ เขาอาจจะรู้หัวใจตัวเองนะคะ ว่าเขารักคุณนะคะ Two of Cups นะคะ เขาเฝ้ารอนะคะ เฝ้ารอโอกาส เฝ้ารอช่วงเวลาช่วงโอกาสดีๆนะคะ เขาเฝ้ารอโอกาสนะคะ ที่จะมีคุณและเขานะคะ ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ เขารู้สึกว่านะคะคุณอาจจะเป็น เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะคะ คุณอาจจะมีความเป็นผู้นำนะคะ ดูแบบว่ามีความมีความรู้ความสามารถนะคะ และสิ่งที่เขามองมาเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ อาจจะชอบอยู่กับสัตว์เลี้ยงได้นะคะ หรือว่ารักธรรมชาติ ชอบรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ อยู่กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยที่อาจจะไม่ต้องอยู่กับผู้คนมากมายก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความสุขง่ายๆนะคะ ในแบบที่คุณเป็นนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ สมองเศรษฐีนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ หารายได้เสริมมีรายได้เสริมและรายได้หลักนะคะ เป็นคนที่ไม่ปล่อยโอกาสต่างๆให้หลุดมือไปนะคะ หากคุณสามารถคิดอะไรได้นะคะ ที่สามารถสร้างรายได้ได้คุณก็ทำนะคะ เขาอยากจะสร้างรากฐานกับคุณนะคะ มีความมั่นคงกับคุณนะคะ เขารอคอยโอกาสนะคะ รอจังหวะรอเวลานะคะ ที่คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ เหมือนรอโชคชะตาก็ได้นะคะ ค่ะมาดูข้อความหรือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ แอบหวง ฝันหวาน แอบส่องเธอ ไม่เคยลืม อยากจีบเธอ ยกโทษให้เราได้ไหม ค่ะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ แอบห่วงนะคะ ฝันหวาน แอบส่องเธอ ไม่เคยลืม อยากจีบเธอ ยกโทษให้เราได้ไหม ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ แม่หมออาจจะพูดติดๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าลิ้นเป็นแผลนะคะ อาจจะมีการพูดไม่ถนัดบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ